สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องพารามอเตอร์สุด cool แห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือเครื่องเทพเจ้าสายฟ้า Polini Thor สองศูนย์สอง โครงไทเทเนียมคาร์บอนหนึ่งเดียวในไทย ภาพรวมทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวตามไปชมกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราก็จะมารีวิวเครื่องพารามอเตอร์เทพๆอีกลำหนึ่งครับผม และที่เห็นอยู่นี้นะฮะก็คือเครื่องเทพเจ้าสายฟ้า Thor สองศูนย์สองนะฮะรุ่นใหม่ล่าสุดที่ต้องบอกว่าโคตร cool ที่สุดนะฮะในยุคนี้สมัยนี้พบกับเจ้าของเครื่องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม
น้องเปาจากยะลาครับ
เนี่ยฮะเปายาลานะครับ คนเดิมครับผมโอ้โหดูตัวฮะสูงมากนะครับเนี่ย โอเคครับผม เริ่มจากตัวโครงเลยแล้วกันเนาะ
ครับ
ตัวโครงครับผม อันนี้คือโครงอะไรครับเปา
ตัวนี้เป็นโครงไทเทเนียม เอ่อบวกคาร์บอนครับ เป็นเป็นงาน make custom ครับ
อืม make custom
มีใช่ครับ
พูดง่ายว่าไอตัวที่เราเห็นสีอย่างนี้เนี่ยก็คือเป็นไทเทเนียม
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็ในส่วนเส้นดำๆตรงเนี้ยก็คือคาร์บอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่คือคาร์บอน โอ้โห
มันจะมีอยู่สามจุดด้วยกันที่เป็นคาร์บอน
อ่าคาร์บอนนะฮะสามจุดนะครับตรงนี้ แยกชิ้นได้ใช่ไหมครับ
แยกชิ้นได้ครับ
แยกชิ้นได้ ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาประมาณสามหมื่นห้าครับ
เฉพาะโครง สามหมื่นห้า
ครับ ประมาณสามหมื่นห้าเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับตัวไทเทเนียมบางบางบางล็อตก็อาจจะแพง บางล็อตก็อาจจะถูก ก็
อือฮึ
ขึ้นลงก็ไม่ไม่เท่าไหร่ครับ
โอ้โหนะฮะสามหมื่นห้านะครับ ไม่ถูกนะครับเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าดูด้วยสายตาแล้วเนี่ย บอกเลยครับว่าดูดุแล้วก็ดูสวยงามมากนะครับ ไม่ทราบว่าโครงทำจากช่างไหนครับผม
โครงทำจากช่างตามครับ พัทยานะครับ
อ่าช่างตามพัทยา
มีแค่อันเดียวในประเทศไทยครับอันนี้
อ๋อชิ้นเดียวในประเทศไทยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเป็น make custom ให้ช่างตามทำให้ครับ
โอเคครับ โอ้โห หนึ่งเดียวนะครับเนี่ย
ใครสนใจก็วัยรุ่นครับ วัยรุ่นกับวัยรุ่นคุยกัน ช่างตามยังวัยรุ่นอยู่ครับ
อืมโอเค
ถูกใจวัยรุ่นแน่นอน
ถัดลงมาเลย
ครับ
ก็คือเอาก้อนเครื่องเลยเนาะ
ครับ
นี่ฮะ ก้อนเครื่อง Polini Thor สองศูนย์สอง ครับผม ทำไมถึงเลือกเครื่องรุ่นนี้ครับ
เอ่อเหตุผลที่เลือกเครื่องรุ่นนี้หนึ่งเลยครับ มันทนแล้วก็แรงอะไหล่เนี่ยหาง่ายอะไหล่พังวันนี้พรุ่งนี้มีเลย
อือหือ
แต่ส่วนใหญ่ก็ยังไม่เห็นพังนะครับ ยังไม่มีพังแต่ว่าทาง
ครับ
dealer เขาเนี่ย ตุนอะไหล่ไว้เป็นผมว่าหลักแสนนะครับอะไหล่เขาอะ
อือหือ
อะไหล่พร้อมส่งตลอด
ซึ่งเครื่องนี้ก็มีเด่นอะไรบ้างครับเนี่ย
จุดเด่นๆของเขาตัวนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำครับ มันจะมีหม้อน้ำมา
อ๋อหม้อน้ำใช่ไหมครับ พูดง่ายว่าเครื่องรุ่นนี้ก็ไม่ร้อนเนาะ ตัดปัญหาความร้อนออกไปเลย
ใช่ ครับ แล้วก็เป็นคาบูครับ คาบูเป็นรุ่นใหม่
คาโบ คาร์โบรุ่นใหม่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ที่ที่ปรับปรุงใหม่ล่าสุดของ Polini ครับ
อือหือ เป็นไงฮะ รอบเครื่องเดินเนียนไหม
รอบ รอบเดินเนียนครับ เดินเนียนมากมาเนียนแล้วก็แรงแทบแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย อันนี้ยังยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
อ๋อ ได้ก้อนเครื่องมาใส่ปั๊บสตาร์ท
ก็
เติมน้ำมัน
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ต้องปรับจูนอะไรเลย
ใช่ครับ แต่ว่าผมเปลี่ยนเป็นหัวเทียนเปลี่ยนเป็นอิริเดียมของ เอช เค เอช ครับ
อ๋อ หัวเทียนเปลี่ยนเป็นของ เอช เค เอส ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับหัวเทียนเนี่ย
หัวเทียนราคาพันสองครับ
โอ้โห หัวเทียนนะฮะ พันสอง ของผมใช้อยู่ประมาณ เก้าสิบบาท <laughs> โอ้ สุดยอดมาก โอเคฮะ เดี๋ยวถามก้อนเครื่องแล้วกันครับ ก้อนเครื่องก้อนนี้ราคาเท่าไหร่ครับผม
ก้อนเครื่องก้อนนี้ราคาเก้าหมื่นเก้าพันครับ
เก้าหมื่นเก้าพัน
ใช่ครับ คุ้มมากครับ คุ้มที่สุด
โอ้ราคาเท่ากับทอสองร้อยเลยเนาะ
ใช่ครับ เท่าเลยครับ ราคาเดียวกันกับทอสองร้อยเครื่องเก่าเลย
โอ้โห ถือว่าคุ้มค่านะฮะ ได้หม้อน้ำด้วย
ใช่ครับ
นี่นะฮะ ก้อนเครื่องก็จะได้ ได้อะไรบ้างครับ ได้ส่วนของหม้อน้ำเนาะ
ใช่ครับ มีหม้อน้ำ
พวกนี้
มีท่อ
ใช่ครับ อะไรอีก
มีเอ่อรอกชัก
ไอ้บล็อก ใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
รอกชักตัวนี้
รอกชัก
ดึงสตาร์ทใช่ไหมครับ
ใช้รอกดึงสตาร์ท
แล้วก็ในส่วนข้างล่างใช่หมดเนาะ
ใช่ครับ ส่วนข้างล่างใช่หมด
เนี่ย
มีลูกบีบมาด้วย
ท่อไอเสียก็ให้ ท่อไอ้ลูกบีบก็ให้มาด้วยใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ครับ ลูกบีบให้มาด้วยเลยครับ ถ้าซื้อใหม่ก็แปดร้อยครับเนี่ย
อ่าบีบให้มาด้วย ใช่ไหมครับ อือหือ ต่อมาเลยครับ นี่ เนี่ยฮะ เนี่ย
โอ้
สามเพจครับ สามเพจ เนี่ย
สามเบส
e-prop ใช่ไหมครับ
ใช่ครับสามเบสของ e-prop
ใบคาร์บอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตรงรุ่นสองศูนย์สองเป๊ะๆเลยฮะ
เนี่ย ของทอสองศูนย์สองนะครับราคาครับ
ใช่ครับ ราคาผมจำไม่ได้น่าจะประมาณหมื่นสามครับหมื่นสาม
หมื่นสาม
ครับ
นะ ประมาณนะฮะประมาณหมื่นสาม
ประมาณ ก็ซื้อมาตุนไว้นาน
อือฮึ ต่อมาครับผมเป็นลงมาเรื่อยๆแล้วกัน ในส่วนของกรองน้ำมันใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับกรองน้ำมัน
กรองน้ำมันสามร้อยครับ เป็นกรองที่ติดแม่เหล็กไว้ข้างในด้วยครับไว้ดูด
อ๋อ
ดูดพวกคราบตะกั่วหรือว่าคราบเศษเหล็กอะไรประมาณนี้
อือหือ
กันไว้ก่อนครับ
สุดยอดครับ มีแม่เหล็กด้วย ถังน้ำมันครับผม นี่
ถังน้ำมันเป็นของยี่ห้อผมไม่ผมไม่ชัวร์นีวูฟหรือเปล่า
สวยดีครับ อ่าฮะ
แต่ว่าราคาสี่พันสาม
เฉพาะถังน้ำมันนะฮะ สี่พันสามร้อย
ใช่ครับ
บาทครับ อือหือ ลำนี้ไม่ธรรมดาฮะ มีแต่ของแต่งแพงๆทั้งนั้นเลย ปึ๊บ มาชมด้านหน้ากันบ้าง นี่เลยฮะ ด้านหน้า อ่ะ โอเคครับ มาทางนี้ก่อนแล้วกัน นี่ครับ
ครับ
นี่ สายคันเร่งครับผม เอาสายคันเร่งก่อนแล้วกันนะ สายคันเร่งไปนี่ฮะ เป็นเส้นไปเลยครับ อันนี้ของอะไรครับ สายคันเร่ง
สายคันเร่งของ Polini ครับ
Polini เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตรงรุ่นเลยฮะ
นี่ฮะ นี่ฮะ Polini เลยครับ ตรงรุ่นเลย Polini นะครับเป็นไงฮะกำง่ายไหม
กำง่ายครับลื่นมาก
ลื่นมากนะฮะ
เนี่ยฮะ
นุ่มมือใช่ไหมฮะ
นุ่มมือเลยครับ
นุ่มมือเลย ต่อมาครับเนี่ยฮะไอสายคันเร่งเท่าไหร่นะสายคันเร่ง
สายคันเร่งสี่สี่พันสามร้อยครับ
สี่พันสามร้อย ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหต่อมาครับเนี่ยชุดเรือนไมล์เลยพูดง่ายๆนะครับเนี่ย
เอ่อ ชุดเรือนไมล์
ตัวนี้ฮะวัดความร้อนวัดรอบวัดชั่วโมงใช่ไหมครับแล้วก็เตือนด้วยว่าเวลาที่เครื่องร้อนเกินไปก็จะมีไฟขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ตัวนี้ไฟเตือนนะครับ
ครับ
อ่าเท่าไหร่ครับตัวเรือนไมล์ตัวนี้
ตัวนี้เจ็ดพันห้าครับ
เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ โอเค ถัดมาครับผมเอาในส่วนของ Harness ก่อนแล้วกันเนาะ Harness
ครับ
Red Fire Thailand นะครับของ Apco ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ฮะของ Apco ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคา ประมาณประมาณหมื่นหกครับ
หมื่นหกพัน ใช่ไหมครับ
ใช่ครับหมื่นหก
หมื่นหกร้อยบาท
ใช่ครับลองใครชอบก็ลองติดต่อพี่นนท์ดูฮะ
นะฮะของพี่นนท์ Red Fire ใช่ไหมครับ Red Fire Thailand
ใช่ครับพี่นนท์เลดไฟ
ต่อมาครับนี่เลยเด่นมากเลยครับ Bar S ใช่ไหม
ครับ
นี่ฮะ Bar S ก็ของ
พี่นนท์เหมือนกัน
Red Fire Thailand เหมือนกันใช่ไหมครับของพี่นนท์เหมือนกัน
ใช่ครับของพี่นนท์เหมือนกัน
นี่ฮะสวยงามเหมือนกันครับนี่โอ้ สวยครับสีสวยงานละเอียดครับงานดี เท่าไหร่ครับในส่วนของ
ตัวนี้
บาร์
บาร์รู้สึกจะเจ็ดพันหรือเปล่าไม่เกินไม่เกินเจ็ดพันผมจำไม่ได้
นะฮะ
จำไม่ได้
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณเอา
ต่อมาครับโอ้โหเด่นเลยครับเนี่ยตัวเนี้ยอะไรเนี่ย
คาราไบเนอร์ครับ
อ๋อ carabiner ใช่ไหมครับโอ้โหดูสวยมากเลย
ใช่ครับ
นี่นะครับ
เข้าธีมพอดีฮะ
สีแดงเหมือนกันเลย
ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับ carabiner ตัวนี้
คาราไบเนอร์ตัวนี้สองพันครับ
สองพันคู่ละใช่ไหม
ใช่ครับคู่ละสองพัน
คู่ละสองพันโอ้สวยงามครับ
สั่งกับพี่นนท์เหมือนกัน
พี่นนท์เหมือนกัน
อีกแล้วครับ
อ๋อพี่นนท์เหมือนกันนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
ชุดด้านหน้านี้นั่นจะเป็นของพี่นนท์หมดเลย
ใช่ครับชุดด้านหน้านี่จะเป็นของของพี่นนท์หมดเลยครับ
อือฮึ โอ้คร่าวๆนะครับก็จะประมาณนี้ในส่วนของน้ำหนักใช่ไหมครับน้ำหนักที่เราลองชั่งกันมาเนี่ย
ใน ในส่วนของน้ำหนักนี่
เอาเครื่องเปล่าก็แล้วกัน
เครื่องเป่า ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดโลใช่ไหมครับ
ใช่ครับยี่สิบแปดโล
โอ้โหถือว่าเบามากนะฮะ
เบามากครับเบาเบาเบามาก
ในความแรงขนาดนี้นะฮะยี่สิบแปดโลของผมเนี่ยทอสองร้อย
ใช่ครับ
เอช เอฟ สองพันยี่สิบเนี่ยโคมินิเพนพร้อม
ครับ
นะฮะยังน้ำหนักสามสิบสองกิโลสามสิบสามเลยด้วยซ้ำ
โอ้
นะฮะเครื่องนี้ทำได้เบามากครับ
ใช่ครับ
นี่ฮะลดเบาได้ค่อนข้างเยอะเลย
ครับ
ยี่สิบแปดโล
อันนี้วงรอบร้อยห้าสิบนะ
อ่าวงรอบหนึ่งร้อยห้าสิบเซนด้วย
วงอ่าวงรอบร้อยห้าสิบเซนด้วย
นี่ฮะคงจะเบากับโครงเบากับ ฮาเน็ต
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม คิดว่างั้นเนาะชิ้นส่วน
โครงกับ harness ลดลดน้ำหนักไปเยอะมากเลยครับ
อือฮึ
เพราะว่าโครงตัวนี้หนักแค่หนึ่งจุดเก้าเองครับ
หนึ่งจุดเก้ากิโล
ใช่ครับ
โอ้โห
เบามาก
เบามากครับแล้วก็ในส่วนของอื่นๆมีเหลืออะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ย
เอ่ออื่นไม่น่าจะมีแล้วครับหมดอ๋อมีส่วนของค่าประกอบครับ
เออค่าประกอบเท่าไหร่ครับ
ค่าประกอบ หนึ่งพันบาทครับ
หนึ่งพัน บาทค่าประกอบ
ใช่ได้หน้าตาแบบนี้เลยครับ
อ่าแบบนี้เลย
หล่อๆครับ
ยกก้อนเครื่องไป จ่ายพันเดียว
ครับ
จบเลยได้อย่างนี้เป๊ะ
เป็นอย่างนี้เลยครับเป๊ะเลยครับ
อือหือ โอเคฮะถ้าเกิดว่าหมดแล้วขอฟังเสียงเจ้า ทอสองศูนย์สองลำนี้สักหน่อยครับว่าเสียงเป็นยังไง
ได้เลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวยกมาทางนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวติดใบ เวลาสตาร์ททำไงครับสตาร์ท
เราต้อง ทำคันเร่งก่อนนะครับเช็คก่อนว่าจะค้างไหม
อ่าเช็ค เช็คคันเร่งก่อนใช่ไหมครับ
บีบน้ำมัน
บีบน้ำมันนะครับ
บีบแค่พอตึงๆพอครับ
นี่ฮะน้ำมันบีบเข้าไป
อ่า
นี่ฮะบีบน้ำมัน จากนั้นฮะ โอ้โห ดึงดึงง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ดึงง่ายครับ
ดึงยากไหมไม่ยาก
ไม่ยากครับง่ายครับ
อืม เดี๋ยวขอฟังเสียงเดินเบาสักหน่อยนะฮะ อืม โอ้โหขออีกรอบขออีกรอบ โอเค แม่ นี่นะครับ ทอสองศูนย์สอง โอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องเปาที่มารีวิวคร่าวๆครับผม
และนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเครื่องพารามอเตอร์สุด cool แห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับผู้ที่รักและชอบในการบิน หากเพื่อนๆสนใจนะฮะก็สามารถคลิกดูข้อมูลผู้ขายด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผม พบกันใหม่คลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ